หนูเป็นเด็กดี หนูเป็นเด็กดี หนู
สนับสนุนวิชาการนะครับหนึ่งนะครับสสวหนึ่งนะครับ บันเทิงนะครับเดี๋ยวมาแล้วมอบของนะ
ขอประชาสัมพันธ์นะคะในส่วนของ จุด
ประชาสัมพันธ์ทุกท่านครับ ตอนนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ ขอบพระคุณไปยังท่านผู้สนับสนุน การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2562 2,000 แท่งด้วยกันค่ะ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนการจัดงานวันเด็กแห่งชาติทุกท่านบรรโอกาสนี้ด้วยค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2567 วันเสาร์ที่ 13 มกราคม ในการร่วมกำหนดอนาคตของสังคมและประเทศชาติ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการ
ประจำปี 2567 ขึ้นในวันนี้ โดยมีกิจกรรมแจกของขวัญ การแข่งขันเล่นเกม
นะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะท่านผู้ปกครองทุกคนเลย ที่วันนี้ท่านให้ความสำคัญนะครับกับ
3 2 1 ตัวใหญ่ ผู้โชคดีได้รับรางวัลตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ค่ะ รับรางวัลค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีค่ะ สีชมพูสดใสทีเดียวนะคะ มองกล้องด้วยนะคะ